ดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ แฟนคลับจากรบกวนนะคะ
ไม่เป็นไรครับยินดีครับดีใจครับยอม
มาจากฝรั่งเศสค่ะ เขาชวนอ๋อ
สวัสดีครับ
ดีใจมาก
มาเที่ยวเมืองไทยบอก
ใช่ค่ะมาเที่ยวได้มาได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว แล้วลงมาขอนแก่นอ่ะ
สวัสดีครับ
เพื่อมาเจอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
จริงเหรอฮะอุ้ยดีใจจัง
จริงๆดูมาตั้งแต่คุณยังเด็กๆตั้งแต่ที่ฟินแลนด์เลยค่ะ ติดตามเฉยแต่ไม่เคยนู่นเลย
มากี่วันที่ขอนแก่นกี่วันเนี่ย
กลับวันเสาร์ อันนี้ลูกชาย
ลูกชายอ๋อ
ค่ะลูกชายมาจากฝรั่งเศสแต่เขาอยู่เมืองไทย
เอาจริงดิป้าหนูใช้คือรอแท้
ใช่ หล่อใช่ไหมคะ
เอาได้สดพอดี
ว่าจะไปเที่ยวอ่ะ ที่
ฟินคลับ
ฟินค่ะแล้วก็ฟินคาเฟ่
อ๋อ ฟินคาเฟ่
ที่กรวิน
ใช่ครับหน้า
ใช่ไหม
KIM
ใช่หลังจากนี้เราจะไปทำเค้กที่นู่น
อืม
จะไปทั่วเลย
เฮ้ยดีใจมากครับ
ดีใจมากค่ะ
ถ่ายรูปไหมมา
เดี๋ยวผมถ่ายให้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวให้ดูไปถ่าย
ดีใจมาก ใจมาก
พี่เป็นคนจังหวัดไหนนี่
คน ชลบุรีค่ะ
โอ้ แต่มาขอนแก่นเลย
มาขอนแก่นเพื่อคุณ
ไม่ใช่คนขอนแก่นนะแต่
เพื่อคุณนี่แหละ
ดีใจมากครับ สว่างนะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ฟินขับไปตอนไหนนี่
เนี่ยเดี๋ยวจะฟินคลับคืนนี้
เขาเปิดกลางคืนนี้อ๋อ
คืนนี้แล้ว
เราเลิกงานกี่โมงอาจจะเจอผมก็ได้ดึกๆช่วงหลังเที่ยงคืนผมเข้ามาหลังเที่ยงคืน
อ๋อ ดีเลยค่ะ หลังเที่ยงคืนโอเค
ถ้าอยู่ดึกก็อาจจะเจอผม
โอเคค่ะขอบคุณนะคะไม่รบกวนแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ ฝรั่งเศสด้วยตัวนี้
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เอ๊ะเหมือนปีหน้าผมจะไปแสดงที่ฝรั่งเศสเลยนะ
ก็ดีค่ะ
ใช่ช่วงมีนา
บ้านอยู่แถวบ้านฉันอยู่ คาส
อืม
ใกล้ๆกับคาน
อืม
ถ้ามีโอกาส
ได้ครับ
ถ้าคุณไปเล่นที่นู่นดิฉันจะได้ไปดู
ให้เขารถมาเองเหรอเนี่ย
ไม่เอาคนขับรถมา
อ๋อ
จ้างคนมาเที่ยวหาคุณนี่แหละ
ดีใจมาก
ไปทานก๋วยเตี๋ยวที่คุณทานมาแล้ว
อร่อยไหมร้านข้างบ้านผมป่ะ
อร่อย ใช่อร่อยมากๆเลยค่ะเขาก็ไปถ่ายรูปเขาได้หานะ
เอาน่ารักจัง
ดีใจมากเลยจริงๆเหมือนที่เขา
ลูกชายรอไง
หล่อมาก
ลูกชายเขาว่าเขาอยากจะ ลอง เนาะ เขาอยากจะทดลองว่าถ้าเขาจะไปโชว์ที่ฟินคลับเนี่ยเขาอยากจะรู้ว่า popularity เขาเป็นยังไงบ้าง
อ่าได้
โดยที่เขาไม่เอา ถ้าเกิดเขาได้ดื่มเลยพวกนี้เขาไม่เอาอะไรทั้งนั้นเขาอยากดูเฉยว่าเขามี
อ๋อ
popularity ไหม
เอ้ยเก๋
เฮ้ย
เป็นได้ไหมคะ
ได้
เป็นได้ใช่ไหมคะ
ได้ได้
โอเค
enjoy ได้อยากลองแบบใช่ไหม
ใช่อยากลองดื่มดูก่อนว่าเขาจะได้ดื่มไหมอะไรพวกนี้
อ๋อโอ้ยมันไกลๆเลยเหรอน้องเอิญ
เออ อินเตอร์มาก
ได้ไหมคะ
ฟินคลับอินเตอร์มาก
พูดไทยได้
ได้ครับได้
มีสำเนียง
แต่ไม่ชัดเจน
อ๋อผมก็ชัดอยู่ชัดกว่าน้องๆในค่ายเราหลายคน
โอ้ยเหมือนอย่างที่เขาพูดจริงๆใจดีมากเลยค่ะ
ครับผม
สวัสดีนะคะไม่รบกวนนะเดี๋ยว
ครับขอบคุณมากครับ
บอกว่าเจอคุณถ้าเกิด
สวัสดีครับเจอกันคืนนี้ครับ
ได้ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
Enjoy ครับ ปาร์ตบอด
หล่อมาก
พ่อ